สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเปลือก เปลือกดินมันสำปะหลังนะครับ นี่ฮะ อันนี้เพิ่งออกมาจากโรงงานสดๆครับ จะมาใช้หมักทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยเป็นสารปรับปรุงดินนะครับ นะฮะลักษณะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินนะครับ เปลือกมันที่ ที่ร่อนออกมาจากโรงแป้งมันสำปะหลังนะครับก็เรียกว่าเปลือกดินนะครับ เปลือกดินมันสำปะหลังครับ อันนี้โรงงานขายอยู่ ตันละร้อยครับ แต่ช่วงนี้ของหมดครับ อันนี้ก็ไปขอแบ่งเข้ามานะครับ เอาแบ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาสมผสมกับ แกบดำนี่ครับ แกบดำสั่งมาแล้วครับ แกบดำสั่งมาแล้วครับ ก็เอามาทดลองดูครับ เอามาทดลองดูว่า ใส่แล้วมันจะเป็นยังไง เนี่ยฮะ อันนี้ในส่วน นี่ก็ยังมีหัวมันให้เห็นนะครับ อันนี้หมัก นี่ เรียกว่าเปลือกดินมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวไว้คอยติดตามหลังจากที่ผสมเสร็จนะครับว่า จะเป็นปุ๋ยทำพืช งามจริงหรือไม่ อย่างไรได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ